สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆและลูกๆหลานๆทุกๆคนสำหรับในเช้าวันนี้ขอให้พวกเราทุกคนได้พร้อมใจกันที่จะเข้ามาสงบจิตสงบใจฟังพระดำรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่จะทรงตรัสกับพวกเราในวันต่อวันทุกวันสำหรับในเช้าวันนี้วันที่ 29 มกราคม พระองค์ทรงตรัสว่าจงให้ใจของเจ้าจดจ่ออยู่ที่เรา เราได้มอบอิสรภาพเป็นของขวัญอันล้ำค่าให้แก่เจ้า ทั้งยังมอบเสรีภาพในการคิดและการมุ่งความสนใจให้แก่เจ้าด้วย มีเพียงสิ่งทรงสร้างสูงสุดของเราเท่านั้นที่จะมีความสามารถพิเศษเช่นนี้ได้ นี่จึงเป็นหลักฐานที่บ่งบอกว่าเจ้าได้รับการสร้างตามพระฉายของเรา จงให้เป้าหมายของเจ้าในวันนี้เป็นการ ยึดกุมความคิดทุกประการไว้ที่เรา เมื่อใดก็ตามที่ความคิดของเจ้าเริ่มหันไปสนใจในสิ่งอื่น จงเรียกความคิดของเจ้ากลับคืนมาสู่เรา เพราะในเราความกังวลต่างๆก็มลายหายไป เมื่อเจ้าเปิดใจให้ความรักอันไร้เงื่อนไขของเจ้า เข้าชโลมจิตใจของเจ้า ความคิดที่ไม่ดีหรือการติดสิน ตนเอง ของเจ้าก็จะถูกปลดออก และความคิดที่ยุ่งเหยิงก็ได้รับการคลี่คลาย เมื่อเจ้าพักสงบอยู่ในสันติสุขของเรา เมื่อเจ้ายึดกุมความคิดของเจ้าไว้ที่เรา เราก็จะพิทักษ์รักษาเจ้าไว้ในสันติสุขอันมีพร้อมอยู่เสมอของเรา ให้เรามาฟังในข้อพระคำสดุดีบทที่ 8 ข้อ 5 เพราะพระองค์ทรงสร้างเขาให้ต่ำกว่าพระเจ้า แต่ หน่อยเดียว และสวมศักดิ์ศรีกับเกียรติให้แก่เขา ปฐมกาลบทที่ 1 ข้อ 26 27 และพระเจ้าตรัสว่าให้เราสร้างมนุษย์ตามพระฉายตามอย่างของเรา ให้ครอบครองฝูงปลาในทะเล ฝูงนกในอากาศ และฝูงสัตว์ให้ปกครองแผ่นดินทั่วไป และสัตว์ต่างๆที่เลื้อยคลานบนแผ่นดิน พระเจ้าจึงทรงสร้างมนุษย์ขึ้นตามพระฉายของพระองค์ ตามพระฉายของพระเจ้านั้น พระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้น และ ได้ทรงสร้างให้เป็นชายและหญิง 2 โครินธ์บทที่ 10 ข้อ 5 คือทำลายความคิดที่มีเหตุผลจอมปลอม และทิฏฐิมานะทุกประการที่ตั้งตัวขึ้นขัดขวางความรู้ของพระเจ้า และน้อมนำความคิด ทุกประการให้เข้าอยู่ใต้บังคับจนถึงรับฟังพระคริสต์อิสยาห์บทที่ 26 ข้อ 3 ใจแน่วแน่ นั้นพระองค์ทรงรักษาไว้ในสันติภาพอันสมบูรณ์และเขาวางใจในพระองค์อาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงรักลูกทุกคน พระองค์ทรงห่วงใยลูกทุกคนพระองค์เลี้ยงดูลูกทุกคนไม่ให้อดอยากพระองค์มีทรัพย์สินเงินทองมากมายพระองค์ทรงตรัสว่า พวกเราต้องการสิ่งใดให้ทูลขอต่อพระองค์และพระองค์จะทรงประทานให้กับพวกเราทุกคนเพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายขอได้โปรดที่จะทูลต่อพระองค์เมื่อทุกคนต้องการสิ่งใดพระองค์จะประทานให้อย่าใจร้อนพระองค์ไม่เคยทอดทิ้งพระองค์เจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงรักลูกทุกคนลูกทุกคนขอขอบพระคุณที่พระองค์ได้ทรงเมตตาต่อลูกทุกคนตลอดมาในความรักอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านค่ะ